เคยสงสัยไหมครับเปิดพัดลมแล้วฝุ่นจะหายไปหรือจริงๆยิ่งฟุ้งกว่าเดิมหลายคนคิดว่าเปิดพัดลมจะช่วยไล่ฝุ่นออกจากบ้านแต่จริงๆแล้วพัดลมแค่ทําให้อากาศหมุนเวียนฝุ่นที่เกาะอยู่ตามพื้นโต๊ะหรือเฟอร์นิเจอร์จะลอยฟุ้งกระจายไปทั่วห้องแทนแบบนี้ไม่ดีต่อสุขภาพเลยโดยเฉพาะถ้าใครเป็นภูมิแพ้หรือชอบจามบ่อยๆถ้าอยากให้บ้านสะอาดจริงๆ ก่อนจะเปิดพัดลมปวนเช็ดพื้นโต๊ะและเฟอร์นิเจอร์ด้วยผ้าชุบน้ำหรือใช้ไม้กวาดดันฝุ่นเก็บฝุ่นออกให้หมดก่อนหลังจากนั้นค่อยเปิดพัดลมจะช่วยให้อากาศหมุนเวียนโดยไม่ทำให้ฝุ่นฟุ้งถ้าเป็นไปได้เปิดเครื่องฟอ่าอากาศร่วมด้วยจะช่วยดักจับฝุ่นในอากาศทำให้บ้านสะอาดหายใจโลง่งสุขภาพดีกว่าเดิมแน่นอนครับ